สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะฮะช่องผมเอง เน้นไปที่เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือนักสร้างสรรค์บอนไซใหม่นั่นเองนะครับที่เข้ามาสู่วงการบอนไซผมก็เน้นย้ำเลยนะ ถ้าท่านต้องการประหยัดนะครับ ไม่มีเงินที่จะไปซื้อต่อมาแล้วมาสร้างเราต้องสร้างเองครับใช้เวลาไม่นานหรอก ผมนะอายุมากแล้วนะ หกสิบแล้วนะครับผมก็สร้างเองทำเอง สามปีครับเนี่ยผมผมผมทดลองในมะขามแคระเนี่ยใบแคระเนี่ย นะใครก็บอกว่าโอ้ยสร้างไม่ได้หรอกมะขามใบแคระมัน เอ่อมันโตช้าจริงๆไม่โตช้าเลยครับ ใบมันเล็ก นะแต่การเจริญเติบโตของกิ่งและลำต้นนั้นนะอาจจะดีกว่ามะขามโดยทั่วไปด้วยซ้ำนะลองดูนะ เออทีนี้ว่าผมจะนำเสนออย่างนี้ เอฟ ซี ถามมาว่าขอขอซื้อกิ่งตอนหน่อย นะ ผมก็บอกผมไม่มีหรอก นะผมส่วนใหญ่ผมทาบเอาเสียบยอดเอา นะเพราะว่าปกติผมผมทำใหม่ๆนะผมก็ก็มาตอนเหมือนกันเพราะตอนแล้วมันออกรากมั่งไม่ออกบ้างนะครับปัญหาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมสังเกตนะฮะพอผมเสียบกิ่งทาบกิ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆกันแล้วกันจะอธิบายไปพร้อมจะได้ตอบปัญหานะในเรื่องกิ่งตอนและกิ่งเสียบกิ่งทาบนะครับนะครับกิ่งไหนคือกิ่งที่เสียบยอดหรือทาบนะครับ เนี่ยกิ่งนี้เห็นไหมครับมองเห็นได้ชัดนะไม่ต้องบอก นะนี่อันนี้เสียบกิ่งทาบกิ่ง นะครับ อันนี้ก็มองไปก็เห็นแล้วนะครับ สังเกตใบไหมฮะสีเขียว อันนี้ใบมันจะออก ออกสี เอ่อไม่เขียวนะครับก็คือยังออกขาวๆ มันมันออกแกรนๆนะฮะอันนี้ผมใส่ขี้วัวลงไปแล้วผมชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับ กิ่งนี้มีกิ่งเดียว นะในสวนตอนนี้มีกิ่งเดียวเพราะว่าผมไม่ตอนอีกแล้ว นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็เสียบเสียบกิ่งที่ที่รีวิว นะครับสาธิตให้ท่านไปสร้างงานต่อนั่นแหละนะครับแล้วก็ เอ่อผมจะบอกเหตุผลว่าทำไม กิ่งตอนดีไหมดีครับถ้าตอนติด แล้วก็สามารถที่เลี้ยงจนไม่ตายแล้วท่านก็สามารถนำกิ่งตอนนะมีหลายหลายท่านขายอยู่นะ ทั้งกิ่งเสียบกิ่งตอนเวลาจะเลือกเลือกกิ่งไหน ดูว่าติดหรือยังนะถ้าติดแล้วก็สามารถนำมา เอ่อเลี้ยงได้นะครับมันจะโตทันกันอยู่ปีที่สาม สมมุติว่าผมปลูกพร้อมกันเนี่ยเนี่ยนะ สองกิ่งเนี้ยนำไปปลูกพร้อมกันนะ ผมจะให้ท่านเลือกเลือก ยังไง นะถ้าปลูกพร้อมกันเนี่ยสองกิ่งเนี่ย กิ่งนี้จะไปเขียวทันและโตทันกิ่งนั้นปีที่สามสาม ฝนที่สาม เหตุผลก็เพราะว่าตอนที่เราควั่นตอนเนี่ยผมควั่นใช่ไหม ควั่นเสร็จเนี่ยเขาจะต้องไปดึงอาหารจากข้างบนเนี่ยเนี่ยจากยอดเขาเนี่ยมาเพื่อที่จะออกรากแล้วก็รากจึงจะเดินได้ นะเพราะนั้นรากเขา กว่าจะเดินได้มันก็ดึงอาหารจากข้างบนพอดึงจากข้างบนข้างบนก็แกล่น มันก็ชะงักการเจริญเติบโต นะนี่คือกระบวนการขั้นตอนที่เราไปตอนเขานะครับนะ ส่วนของของการทาบกิ่งเสียบกิ่ง นะระบบรากเราก็เอาจากต้นมะขาม ต้นเล็ก มาทาบมาเสียบ นะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ชะงักการเจริญเติบโตถ้ารอยแผลมันเชื่อมกันนะครับ มันก็จะสามารถที่เขียวต่อไปได้ เนี่ยพอเรานำไปเลี้ยงนะไปปลูกแล้วปลูกได้เลยครับปลูกลงกระถางตัดวันนี้ก็เขียวแบบนี้นะไม่ต้องมาฟักฟื้นแต่ข้อระวังของกิ่งเสียบและกิ่งทาบก็คือ รอยแผลเนี่ยถ้ามันยังไม่เชื่อมสนิท เราห้ามแกะนะครับเอาไว้ก่อนนะมันมันจะปูดจะบวมจะ มีรอยรัดอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไม่ต้องแกะนะครับรับรองเขาไม่ตายนะถ้าเราแกะออกเนี่ยมันถ้ามันเชื่อมไม่สนิทมันจะดีดออกนะครับเราระวังตรงนี้ แต่เราได้ตรงนี้นะถ้าเราได้กิ่งในลักษณะนี้ไปนะผมเห็นหลายเพจขายอยู่ นะท่านเวลาท่านเลือกถ้ากิ่งเท่ากันให้เอากิ่งแบบนี้พอนำมาเรามาตัดเนี่ยเสียบได้เนี่ย นะ เราสามารถที่ตัดเสียบได้นะครับ เนี่ยเอาไปเสียบในในเอาไปเสียบเอ่อ เอ่อเสียบยอดกับตอมะขามได้นะครับ เนี่ยในส่วนของ ของกลุ่มนี้เสียบได้ไหมเสียบได้อยู่ฮะอย่างต้นนี้เสียบได้อยู่ เนี่ยแต่มันจะแก่นหน่อยนะ นะผมก็แนะนำอย่างนี้กันแล้วกันนะครับจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจน นะครับกิ่งตอนก็ดีนะกิ่งเสียบก็ดีกิ่งทาบก็ดี นะครับขอแต่อย่าอย่าให้มันตาย <laughs> เสร็จแล้วหลังจากท่านทาบท่านจะไปทาบอย่างไรท่านก็ไปทาบแบบที่ผมได้ได้รีวิวไว้แล้วนะครับ นะท่านมองเห็นไหมครับอันนี้ก็กิ่งเสียบ นะครับมันจะโตโตได้เร็วเพราะว่าระบบรากเขาแข็งแรงแล้ว แต่ต้นนี้รากเพิ่งจะเดินนะฮะพอรากเพิ่งจะเดินปั๊บ นะครับมันก็จะมีปัญหาชะงักการเจริญเติบโตระยะหนึ่ง นะปีสองปีเท่านั้นแหละนะครับท่านก็รอหน่อยแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูที่ผมปลูกไว้ ก็ได้ผลอยู่นะครับนี่เป็นกิ่งเสียบยอดและก็กิ่งทาบนะครับ กิ่งเสียบและกิ่งทาบ มันจะมีสองส่วนนะฮะทาบกับเสียบ นะ เนี่ยผมยังไม่แกะออกเลยนะผมแนะนำท่านนะ เวลาท่านไปชำ ชำเสร็จท่านจะลงเลยชำสักสองอาทิตย์แล้วค่อยมาลง ลงแดดได้แล้วก็ยังไม่แกะนะครับ ผมทดลองดูด้วยนะครับทดลอง ทั้งแกะ อันนี้แกะนะครับอันนี้แกะออกแล้วนะ ก็ปกติดี ทั้งแกะและไม่แกะก็เจริญเติบโตได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับมันเจริญต่อเนื่องไป นะครับผมก็ให้ทุกท่านได้ชมได้ดู ได้เป็นกรณีศึกษา นะ เนี่ยให้ให้เป็นกรณีเพื่อให้ท่านได้ไปสร้างงานนะไปปลูกนะได้กิ่งไปแล้วก็ไปลงดินก่อนก็ได้นะใจเย็นๆ เอ่อผมเสียบไปนะครับ เสียบยอดไปมันยังไม่ฟื้น นะครับถ้าเราลงดินแบบนี้นะครับหรือลงกระถางก็ได้ นะฮะให้เขามีการเจริญเติบโตให้ดีก่อน นะครับไม้มันจะสดชื่นใบเขียวกลับมานะครับแตกยอดใหม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้นนี้ฟื้นแล้วเนี่ย เนี่ยอย่างงี้ครับพอฟื้นเนี่ยมันดูดธาตุอาหารได้เนี่ยใบมันจะเขียวปัดเลยครับเห็นไหมครับ อย่างนี้ท่านนำไปเสียบได้เลยนะท่านตัด นะท่านตัดไปอย่างเงี้ยแม้จะแตกใหม่เนี่ยก็ก็สามารถที่จะติดนะ เวลาไปไปเสียบยอดนะครับท่านตัดไปเสียบเลยอย่างเงี้ย นะอยากให้ลงดินให้มันเขียวแบบนี้ก่อน ใจเย็นๆอย่าพึ่งอันนี้เขียวนะ อันนี้เขียวนะครับเนี่ยชัดชัดเจนนะ นี่เขียวปัดเลยนะครับ นะบางอันก็ยังไม่ฟื้นอันนี้ก็ฟื้นแล้ว นี่ฟื้นแล้วเนี่ยแตกยอดอย่างเงี้ยฟื้นนะครับมันจะเขียว นะเราก็สามารถที่จะ ตัดอย่างนี้ครับ เนี่ย นะท่านก็ตัดเลย ตัดแล้วก็เอาไปเอาไป เสียบยอด ตัดอย่างนี้ไปเสียบยอดได้หมดเลยนะครับนะ ให้สังเกตว่ามันแตกยอดมาใหม่อย่างเงี้ยแสดงว่าเขา เขาเดินแล้วนะครับรากเขาเดินแล้วนะครับนะ อืมเดี๋ยวให้ไปดู นะครับในส่วนที่ถ้าท่านใดต้องการที่ไปต่อยอดนะสร้างงาน นะครับ ท่านก็ต้องไปทำอย่างนี้ก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาต้นที่ได้นะฮะไป ไปสร้างงานเลยนะครับท่านไปต่อยอดก่อนนะครับนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้ เปรียบเทียบให้เห็นแล้วนะครับระหว่างกิ่งตอนที่ผมถืออยู่นี้ กับกิ่งเสียบกิ่งทาบนะฮะ กิ่งเสียบกิ่งทาบนั้นจะแข็งแรงกว่า นะในระยะแรกนะครับ นะกิ่งตอนในระยะหนึ่งปีสองปีเนี่ยมันมันจะไม่แตกออกมาสีเขียวใบมันก็จะแห้งผาก นะครับท่านสังเกตนะฮะเวลาท่านไปซื้อมาเนี่ยมันจะใบมันจะแกนเหมือนจะไม่โตนะอยู่ยังไงก็อย่างนั้นแหละนะครับ ผมก็แนะนำให้ให้ทุกท่านเอาขี้วัวใส่ นะจะเป็นในกระถางหรือจะ เอ่อที่เอาลงดินก็แล้วแต่นะครับท่านซื้อมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับผมก็เคยซื้อมานะก็มาเลี้ยงก็แกนอยู่นั่นแหละนะครับไม่โตสักที นะก็ใส่ขี้วัวเข้าไปนะฮะ โดยเฉพาะหน้าฝนพักเดียวเท่านั้นแหละมันสามารถที่เจริญเติบโตได้ดี สรุปอย่างนี้กันแล้วกันว่าไม่ว่าจะเป็นกิ่งเสียบ กิ่งตอนหรือกิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับมันต้องอาศัยระยะเวลารอเขาสักนิดหนึ่ง นะถ้าจะตัดสินใจซื้อผมแนะนำ นะให้ท่านสามารถที่จะเลือกไอ้ที่แข็งแรงอ่ะพูดตรงๆนะสำหรับของผมแล้วนะฮะช่องผมแล้วนะฮะถ้าของท่านใดที่ที่ได้ไปนะฮะถ้ามันตายนะถ่ายรูปส่งมาทางไลน์นั่นแหละ นะเดี๋ยวผมก็ส่งให้ใหม่นะครับนะ ไม่มีปัญหาสร้างงานไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะฮะในเรื่องของบอนไซมะขามใบแคระก็คงจะต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันมีโอกาสผมก็จะรีวิวนะครับวิธีการเสียบยอดให้ทุกท่านได้ชมนะครับเสียบต่อสร้างไม้บอนไซไปด้วยกันสวัสดีครับทุกท่านครับ